พ่อหนุ่มแม่เมทุ่มเปิดค่าเทอมน้องมายูแพงมากโรงเรียนนานาชาติชื่อดัง สร้างความภาคภูมิใจให้ทุกคนในบ้านเพราะเมื่อล่าสุดน้องมายูลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อหนุ่มแม่เมได้คว้ารางวัลใหญ่ที่สุดของโรงเรียนมาครองได้สำเร็จ โดยแม่เมได้โพสต์ภาพคู่กับน้องมายูลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ปกติไม่เคยขอถ่ายรูปครั้งนี้ขอเองอยากเอารางวัลมาถ่ายกับป้ายชื่อโรงเรียนและ มายูชอบวาดรูปมาตลอดวันนี้ครูคงเล็งเห็นมอบรางวัล Art and Design ให้ถือเป็นรางวัลใหญ่ รางวัลแรกในชีวิตของเด็ก 8 ขวบชั้นเยีย 3 ดีใจด้วยนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายูคำเนิดพลอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยีย 3 จบแล้วรอขึ้นเยีย 4 ค่ะ สำหรับน้องมายูตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ Harrow International School Bangkok โรงเรียนนานาชาติชื่อดังที่มีลูกหลานคนบันเทิงเรียนอยู่เพียบ และค่าเทอมก็ไม่ธรรมดา เยีย 1 เยีย 5 ค่าเทอมต่อปีการศึกษา 3 เทอม อยู่ที่ 753,900 บาท เยีย 6 เยีย 8 ค่าเทอมต่อปีการศึกษา 3 เทอม อยู่ที่ 835,500 บาท เยีย 9 เยีย 11 ค่าเทอมต่อปีการศึกษา 3 เทอม อยู่ที่ 925,500 บาท เยีย 12 เยีย 13 ค่าเทอมต่อปีการศึกษา 3 เทอม อยู่ที่ 965,000 บาท ดอกจันราคาดังกล่าวเป็นเพียงในส่วนของค่าเล่าเรียนเท่านั้น ยังไม่รวมค่าแรกเข้าค่าบำรุงการศึกษา และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ดอกจัน